เดชพระคุณพระราชปรีชาญาณมุนีขึ้นประดิษฐานณเมรุพิเศษชั่วคราว เรียกว่านกหัสดีลิงซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่ง ฉะนั้นในช่วงนี้ ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจกับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับที่เดินทางมาถึงบริเวณ มณฑลพิธีแห่งนี้ เรียบร้อยนะครับ เพื่อในช่วงนี้หลายๆท่าน อาจจะเก็บ ภาพ ที่สวยงามนะครับตระการตาและก็เพื่อน้อมรำลึกในบุญคุณกต กตัญญูกตเวทิตาธรรมกับพระเดชพระคุณพระราชปรีชาญาณมุนี หรือว่าเราเรียกกันติดปากว่าเจ้าคุณหลอม นี่คือสิ่งที่สำคัญฉะนั้นขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกๆท่านเป็นเบื้องต้นนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง รถมิตซูบิชิทะเบียนหก กไก่ฮนกฮูกแปดสี่เจ็ดกรุงเทพมหานครได้โปรดกรุณาเคลื่อนรถของท่านสักแป๊บหนึ่งด้วยความเคารพขอบพระคุณครับ นะครับท่านที่แต่งชุดปกติขาวไว้ทุกข์นะครับก็ขออนุญาตหลังจากที่ท่านเก็บภาพแล้วเรียนเชิญท่านด้านในประรำพิธีนะครับ พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพทุกๆท่านนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านในก่อนนะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับก็จะทำความเข้าใจเป็นริ้วขบวนนะครับแต่เนื่องจากว่าสถานที่ในการ เชิญนะครับสรีระสังขารของพระเดชพระคุณมีจำกัดก็เลยตกลงกันในที่ประชุมว่าจะขออนุญาตให้พระคุณเจ้า พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพทุกๆท่านนะครับได้ยืนรอบเมรุนกหัสดีลิงโดยหันหน้าเข้าทางเมรุนกหัสดีลิงจะสวยงามนะครับในขณะที่เจ้าหน้าที่สำนักวัฒนธรรมได้อัญเชิญสรีระ สังขารพระเดชพระคุณนะครับก็จะทุกท่านก็จะประนมมือเพื่อความสวยงามครับ